พายพายพายเกิดเป็นผู้ชายต้องพายเรือผมจะพายเรือไปหารักให้คุณท่านแน่เอิร์ธสดชื่นกับคอนโดสามชั้นครับวันนี้เอิร์ธสดชื่นมาบุกที่หาดใหญ่จะพาคุณไปกินกุ้งแม่น้ำสองทะเลมาหาดใหญ่ก็ต้องกินอะไรใหญ่ๆที่ร้านเฮียไก่ seafood หาดใหญ่กุ้งแม่น้ำสองทะเล สดชื่น ผมจะเข้าไปสวัสดีพี่บอสครับสวัสดีครับนี่คือเจ้าของร้านเฮียไก่ seafood หาดใหญ่นะนี่อ่านี่โอ้สุดยอดครับนี่คือพี่บอสนะครับนี่ อุปกรณ์พร้อมแล้ว มาครับพี่บอส จัดให้ผมหน่อย
ช้อนช้อนช้อน
สักสองตัวนะอุ้ยอุ้ยอ่าครับอันนี้คือกุ้งแม่น้ำสองทะเลกุ้งแม่น้ำสองทะเลอ่ะครับโอ้ยสามตัวโลใช่ไหมครับจัดมาทั้งสองตัวใหญ่ๆครับอุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยโอ้ย เอ้ยนี่อันนี้คือกุ้งแม่น้ำสองทะเล นะขนาดสามตัวโลกุ้งแม่น้ำสองทะเลคือ
กุ้งที่อยู่ในทะเลสาบสงขลาครับ
อ๋อ
น้ำเค็มน้ำจืดรวมกัน
กุ้งน้ำกร่อยนั่นเองอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปย่างนะครับจัดไปสองตัวครับพี่บอสครับนี่
ใช่
อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่านอกจากกุ้งแม่น้ำร้านนี้มีอะไรเป็นๆสดๆอีกพี่บอสพาผมดูเลย
นี่มีแมงดา
โอ้ยแมงดาเหรอจับได้ไหม
แมงดาจานนะครับแมงดาจานอ่า
แมงดาจานนะ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหนี่คือเขาเอาเป็นๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เป็นเป็น
นี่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 แมงดาจานอันนี้เขาไปทำเมนูอะไรครับพี่บอส
เป็นยำ
ยำนะยำไข่แมงดานะอ่ะหมดยังครับมีอะไรอีก
ยำมะม่วง อ่า นี่ กุ้งมังกรครับ
กุ้งมังกรเป็นๆ
อ่า
หุ่นนี่ไซส์เท่าไหร่เนี่ย
นี่เอ่อประมาณกิโลหนึ่ง
โอ้ตัวกิโลเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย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 พี่ระวังนะพี่
กุ้งเจ็ดสี
อุ้ยอุ้ยดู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 ดิอุ้ยกุ้งมังกรจะสีใช่ไหมครับผมถือได้ไหม
ถือได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โอ้ยอาบน้ำเลย
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
<laughs> นี่พี่เข้าหน้าเต็มเต็มนี่กุ้งมังกรหนึ่งกิโลถ้าคุณมาร้านเฮียไก่ seafood ที่หาดใหญ่มีตลอดแต่คุณดูผมเอาคืนก่อนไม่ทันไรเขาอาบน้ำแล้ว นี่เปียกเลยคุณดูนี่ความทุ่มเทในการจับกุ้งมีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะกั้งเป็นเป็น นี่ กั้งเป็นเป็นที่ก็มีอันนี้อะไรครับพี่บอส
ปลาบู
หุยปลาบูอ๋อแต่นี่คือปลาบูอะไรครับ
ปลาบูสองทะเลครับ
ปลาบูสองทะเลคือเราเอามาจากทะเลสาบที่หาดใหญ่เหมือนกัน
ใช่ใช่
อ๋อนี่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 โอ้โหตัวใหญ่มากตัวนี้เขาทำเมนูอะไรกันเนี่ย
ก็นึ่งซีอิ๊วนึ่งบ๊วย
นึ่งเนาะนึ่งซีอิ๊ว นึ่งบวยอ๋อนึ่งบวยอ๋อนี่โอ้โห ที่นี่มีแต่ของเป็นๆหมดยัง
นี่
มีอีกเหรอ อ่ะไปมีอีกก็ดูอ่านี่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 เตรียมอาบน้ำต่อเลยอะไรครับเป็นๆจะโชว์เอิร์ธอีก
ปูม้าครับปูม้า
ปูม้าอ๋อนี่ปูม้าที่นี่คือขายเป็นๆเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยนี่สามตัวโลได้ป่ะ
สามตัวโลสามตัวโลกว่า
สามตัวโลกว่าโอ้โหโอ้ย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 นี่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 ปูม้าอันนี้คือสามตัวโลกว่าโอ้โหปูม้านี่เอาไปนึ่งจ้ะ
ใช่นึ่ง
ปูม้าเอาไปนึ่งความคิดถึงเอาให้คุณฮั่นนะนี่นี่นี่สามตัวโลนี่นี่นี่
อ่า
ไปครับผมปล่อยคืนนะโอ้ นี่คุณดูว่ายเลยว่ายเลยนี่กำลังค่ะ กุ้งแม่น้ำสองทะเลย่างนะโอ้โหนี่นี่นี่ฟึ่มโอ้นี่นี่นี่คุณดูมันเพิ่งครับดูดูมันดูดูมันโอ้โหนี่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 ได้แล้วของผมผมมาเอาเองเลยเนี่ยนี่โอ้โหน่ากินโอ้ยคุณเลยคุณเลยโอ้โอ้โอ้โหคุณดูมันดิคุณดูมันดิคุณดูมันดิโอ้โห เธอก็เหมือนกับกุ้งนะในหัวมีแต่มันฮั่นแหละนี่ครับปลาไหลญี่ปุ่นคุณดูมาเป็นชั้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 นนะครับนี่นี่ปลาไหลมาเป็นชั้นชั้น แต่ฉันน่ะรักคุณฮั่นแน่ <laughs> อ่าเมนูแรกคือจุ้งนี่ที่นี่ที่หาดใหญ่นะครับ สุขใดเล่าจะเท่าดูดปูนะปลาจระเม็ดขาวราดน้ำปลา แซลมอนไซส์ เอ็ม นะแล้วก็มีไข่กุ้งวางข้างบน น่ากินนะ ต่อมาครับผมจะกินครั้งแรกนะกุ้งแม่น้ำสองทะเลนะกุ้งแม่น้ำมันจะสองทะเลนะแต่คนกินไม่สองใจนะใจเดียวรักคุณคนเดียวฮะเนี่ย <laughs> นี่เขาแอบนั่งขำอยู่ตรงนู้นหมดน้ำจิ้มเฮียไก่ seafood หาดใหญ่นะหรือผมจะลองว่าเด็ดหรือเปล่านี่ผมเคยกินในกรุงเทพนะเดี๋ยววันนี้มาลองหาดใหญ่เทลงไปที่ฟรึ้มมันของเขาแล้วทำยังไงแล้วเราทำยังไงคุณเอ้ยคุณเอ้ยคุณเอ้ยอยากรู้จังเลยนี่นี่โอ้ย น้ำจิ้มแอบเข้าไปแล้วนิดนึงโอ้ ไม่ผิดหวังจริงๆน้ำจิ้ม อืม อืม โอ้ยขออนุญาตใช้มือนะครับผมเออสดชื่นไปล้างมือมาเรียบร้อยแล้ว จุ้งนะครับจุ้งแม่น้ำสองทะเลนะครับโอ้โหคุณดูชิ้นเท่านี้เบอร์เริ่มเบอร์เทิมแล้วคุณทำไงคุณเอ้ยคุณจิ้มลงไปนี่คุณจิ้มลงไปคุณจิ้มลงไปนี่นี่น้ำใช่ไหมอันนี้จิ้ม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 อะไรจิ้มน้ำจิ้มเฮียไก่ seafood หาดใหญ่ไงครับอ่านี่คุณดูโอ้โห กุ้งแม่น้ำสองทะเลเฮียไก่ seafood หาดใหญ่ลงท้องนะครับ พูดเลย พูดเลย หยุดไม่ได้กินต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรสชาติเราค่อยมาว่ากันนะคุณเอ๋ย เดี๋ยวผมต้องสั่งเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหคุณอืม อืม อืม หยุดไม่ได้กินต่อจิ้ม จิ้มเดี๋ยวมีคนบอกว่าช่วงนี้ เออสดชื่นทำไมบรรยายอาหารช้าจัง ผมพูดเลยว่าผมบรรยายไม่ได้รสชาติเนี่ยเพราะว่าผมต้องกินต่อ <laughs> ไปครับอืมอืม คำว่าแซ่บนี่คือมันมีเปรี้ยวมีเผ็ดมันมีอ้อยมันมีอะไรมันมีอะไรมันมีจุ้งอีกตัว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสียเขามาสองตัวเดี๋ยวผมเกรงใจตากล้องเลยอ่ะเอ้ยผมจะกินดีไหมเนี่ยผมจะกินดีไหมเนี่ย อ่านี่คุณดู มาต่อระดับเออสดชื่นแล้วนะสองตัวไม่เคยพอเพราะว่าสองตัวไม่เคยพอต้องจัดสามนะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไส้ปินโตสามชั้นไปให้ตากล้องกินที่อีกนะแต่เออจัดสามไปก่อนโอ้ยมาต่อครับมามันกุ้งโอ้โหคุณดูดูขออนุญาตใช้มือนะครับผมโอ้โห โอ้ยคุณดู มา เอาไปกุ้งตัวที่สามไปต่อ กุ้งมันแบบ อะไรที่มันกินสดๆนี่คือมันดีจริงๆนะมัน เอาครับ กุ้งตัวที่สามลงท้องครับไป โอ้โห มันเป็นงี้ก็เนี่ยมันเด้งนะมันเด้งนะมันเด้งนะมันได้นะมันสดชื่น คุณดูกล้ามมันนะนี่อีกกล้ามก่อนดีกว่านี่คุณดูเอ้ยนี่โอ๊ยโอ๊ยเอานะครับผมพูดได้เลยคำเดียวว่าผมจะเบิ้ลน้ำจิ้มครับผมขอน้ำจิ้มพิเศษมาครับมาครับคุณเอ๋ยคุณเอ๋ยนี่ ของเอิร์ธต้องมาเป็นถ้วยเบอร์เริ่มเบอร์เทิมอย่างนี้โอ้ยถ้าเอิร์ธมานะ แค่นั้นไม่พอคุณดูนี่นี่นี่โหนี่ นี่เอิร์ธก็ต้องมากินกล้ามนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งตัวเนี่ยผมจะให้ตากล้องกล้ามกุ้งแม่น้ำสองทะเลเฮียไก่ seafood หาดใหญ่ลงท้องครับ ถ้าผมกินกล้ามหมดถือว่าไม่ผิดนะเพราะว่าเพราะว่าผมให้แค่ตัวนะผมกินกล้ามหมดถือผมไม่ผิดแล้วผมดู คุณจะรู้จักคำว่ากล้ามเบิ้ลเปล่านี่ กล้ามเบิ้ลเออสดชื่นจะกินกล้ามเบิ้ลนะเดี๋ยวผมลองสองดูก่อนว่ามันจะแตกต่างกับกล้ามที่ลงไปหนึ่งยังไงนะอ่าผมก็พูดไปว่าผมหาเรื่องกิน <laughs> คุณเอ๋ยอยู่ไม่ได้ โอ้อยู่ไม่ได้อืมอืม กุ้งมัน มันเด้ง มันเด้งมันหวานนะของที่มันเป็นแบบสดๆอ่ะคุณไปครับอยู่ไม่ได้อืม สามสี่รัวกล้ามครับรัว อืม นี่นะครับมีคนมาบอกว่ากระซิบว่าเอิร์ธมาถึงหาดใหญ่เอิร์ธพูดสดชื่นเฉยมันไม่พอ มันไม่พอเพราะฉะนั้นผมต้องกินต่อเพราะผมก็ยังกินไม่พอแล้วผมจะพูดว่า แล้วผมจะพูดว่า ผมจะพูดว่า สดชื่นร่อยจังฮู้ นะสดชื่นร่อยจังฮู้นะตอนนี้เอิร์ธอยู่ที่หาดใหญ่นะครับอยากจะรู้ว่าดูเอิร์ธอยู่แล้วชอบรายการเอิร์ธนะคุณช่วยเมนว่า สดชื่นร่อยจังฮู้มาแล้วตามด้วยว่า เอฟ ดี จากจังหวัดอะไรนะเดี๋ยวเอิร์ธเอาหัวใจไปให้หนึ่งดวงส่วนหัวใจให้คุณนะครับส่วนกุ้งอ่ะให้ผมเอง <laughs> กินต่อ อย่าลืมนะเม้นสดชื่นร่อยจังฮู้นะ กล้ามนี่ตากล้องไม่เอาใช่ป่ะไม่เอานะเออครับ อืมโอ้โห มี กล้ามหมด อืมรัวกล้ามอืมรัวกล้าม อืมรัวกล้ามอืม เฮ้ย พี่บอสทำไมกล้ามกุ้งที่มันมันมันน้อยทำไมเราไม่ทำกุ้งที่มันมีสี่กล้ามอ่ะ
โอ้
ฮะ คือตัวหนึ่งสี่กล้ามไม่มีใช่ไหม
เอาแต่กล้ามเลยไหม
เอาแต่กล้ามอ่ะ <laughs> ผมก่อนพูดผมทำท่าให้ดูเลยดีกว่า มันเด้งอ่ะมันเด้งนะกุ้งสดๆนี่มันเด้งมันหวานนะมันเด้งมันหวานมันแบบมันไปทำปฏิกิริยากับลิ้นแล้วมันผมอยากจะพูดว่าสดชื่นนะยิ่งไปเจอน้ำจิ้มของเฮียไก่ seafood นี่คือได้นะมันแซ่บนะคือผมนะเคยไปกินเฮียไก่ seafood ที่กรุงเทพนะแล้ว เอฟ ซี ผมตามไปกินต่างบอกคำเดียวกันว่าเฮียไก่ seafood น้ำจิ้มแซ่บจริงแต่วันนี้ผมมากินที่หาดใหญ่เนี่ยหาดใหญ่นี่คือเปิดต้นตำรับแต่แรกเลยใช่ไหม ตั้งแต่แรกของเขาเนี่ยโอ้โหผมพูดได้เลยว่ามันแซ่บมัน มันแซ่บมันสดชื่นนะ กุ้งผ่านไปอย่างรวดเร็วต่อไปจะเป็นอะไรปูไหม นี่นะครับโอ้โหปูก็มานี่โอ้โหนี่โอ้โหโอ้โห เนี่ยไม่รู้อะผมกินตรงนี้ก่อนนะผมไม่รู้ว่าได้ไม่ได้นะผมเอาก้อนเลยเนี่ยเขานี่อะไรกระดองใช่ป่ะ นี่นี่นี่กระดองโอ้โหโอ้โหโอ้โหราดน้ำจิ้มไปครับราดเนี่ยไก่ seafood หาดใหญ่ไปครับนี่ครับกระดองครับนี่ นี่ นี่ผมพูดเลยว่ากระดองอยากกินกะเธอฮันแน่เอาครับลงท้องครับไป อืม อืม นะเอาผมต่อครับ นี่นี่มาครับคุณโอ้โอ้ โอ้ คุณเอ้ยคุณเอ้ยแล้วคุณดูนะ ปูเป็นเป็นสดสดสามตัวโลฟ้าฟ้าฟ้าอะไรฟ้ามาลงน้ำจิ้ม seafood ลงน้ำจิ้ม seafood ที่ไหนลงน้ำจิ้ม seafood ที่ร้านเฮียไก่ seafood หาดใหญ่นะอ่ะไปครับนี่ มา สุกใดเล่า สุกใดเล่า จะเท้าดูดปู ดูดปูครับไปอืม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  อืม นี่เขาว่าดีว่าดีที่ว่าฝันเห็นปูผมไม่ได้ฝันเห็นปูแล้ว ผมไม่ได้ฝันเห็นปูเลยปูอยู่ตรงหน้าแล้วผมทำไง ผมก็จิ้มลงไปจิ้มลงไปแล้วเขาก็เคลียร์มาอย่างดี ถูกใจเล่าจะเท่าดูดปูดูดปูต่อครับ อืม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  ฟิน บอกให้โอ้ยคุณป้อนครับ ที่รักครับที่รักครับผมป้อนนะ ผมป้อนนะครับที่รักที่รักผมป้อนนะผมป้อนนะคุณไม่เคยกินเลยผมก็ต้องกินให้คุณอีกแล้ว อ่ะสุกใดเล่าจะเท่าดูดปูดูดปูหมาต่อครับนี่อืม อืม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  ปูมันว่าน ปูมันว่านแล้วเจอกับน้ำจิ้ม seafood ที่มันแซ่บ มันแซ่บมันว่านมันแซ่บมันว่านมันกลายเป็นคำว่าสดชื่นร่อยจังฮู้นะ สดชื่นร่อยอย่างฮู้อร่อยนี่อร่อยอย่างแรง มีคำอื่นอีกไหมมาเลยมารัวๆเลยผม ผมกินไปเนี่ยผมมีแต่คำว่า ตากล้องตากล้องแต่มีความรู้สึกว่าแบบ อืมอยากให้เขากินนะนะ ผมแบบผมก็เกรงใจเขาเพราะมือเขาต้องถือกล้องไงเดี๋ยวพอเขามากินปุ๊บแล้วมือเขาเปื้อนเขาก็ถ่ายไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องนับหน้าที่กินแทนแล้วคุณเคยกินแต่ตอนเด็กๆคุณเคยเล่นไหมอย่างเงี้ยนี่นี่เนี่ยคุณเคยเล่นไหม เนี่ยผมเล่นประจำเนี่ยเออผมเล่นเล่นไงด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นปุ๊บผมจะสมมุติทำเป็นปากไงนี่ฟึบฟึบฟึบ I love you นะ I love you นะ เอฟ ซี นะฉันรักคุณนะฮันนะ ไม่เอาอ่ะนี่นะครับผมเขาก็ซิบกระซิบเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธกินปลากินปลาเขาบอกว่าเขาบอกว่าคุณเหนื่อยตากล้องบ้างผมบอกแล้วไงว่าถ้าเขากินแล้วเดี๋ยวเขามือเปื้อนเขาถ่ายไม่ได้ผมกินต่อนะผมกินต่อไม่สนใจใคร นะ ถ้าคุณอยากกินเดี๋ยวผมสั่งให้ใหม่อันนี้ไปครับดูดปู อืมอืมอืม สดชื่นผมพูดแล้วผมสดชื่นผมหยุดต่อหยุดไม่ได้ผมต้องกินต่อผมต้องรัวปูอีก มันแซ่บผมกินต่อผมว่าคุณอย่าไปซดเลยน้ำจิ้มมันอดปูมาจิ้มดีกว่า โอ้ยไปครับมาเนี่ย สดชื่นร่อยจังหูร่อยอย่างแรงร่อยร่อยนี่ถูกไหมถูกไหมถูกนะเออนี่คือต่อมาครับและเมนูต่อไป ผมพูดเลย เอางี้ดีกว่า โดนผมมากอันเนี้ยนะผมพูดเลยนะว่าเขาเสิร์ฟมาอย่างเงี้ยผมบอกให้ว่า เป็นเมนูที่ผมกินบ่อยที่สุดที่ร้านเฮียไก่ seafood ราชพฤกษ์คือเขาเสิร์ฟมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าราดน้ำปลาสูตรเขาไม่เหมือนใครเลย คือเขาไม่มีน้ำจิ้มนะเขาไม่มีน้ำมะม่วงใช่ไหมเขาไม่มีน้ำมะม่วงแล้วตอนแรกผมกินมาเฮ้ยมันจะได้เหรอมันจะได้เหรอ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันจะได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองให้คุณดูเพราะว่าตัวน้ำ ราดน้ำปลาเขาเนี่ย ทีเด็ดอ่าข้าวมาครับผมพูดได้คำเดียวว่าข้าวสวยร้อนร้อนเอาพูดถึงข้าวสวยก็มาเฮ้ย
ข้าวเย็นเลย
นี่ นี่ข้าวเป็นรูปหัวใจด้วยเนี่ย ข้าวเนี่ยเขายังเสิร์ฟเป็นรูปหัวใจเหมือนเขารู้เลยว่าผมจะสื่อความในถึงคุณนะว่าผมรักคุณฮันแน่คุณเอ๋ยคุณเอ๋ยโอ้โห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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำไหล น้ำลายไหลแล้วโอ้โหคุณเอ๋ยคุณเอ๋ยคุณดูคุณดูน้ำลายชีดอะ น้ำลายชีดอะเอามาครับมาแล้วนี่ ตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็นน้ำที่แบบมันมันเจ้มจ้นจริงๆอะผมชอบมากเลยอะ แล้วคือคุณกินกับข้าวสวยร้อนๆนะนี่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 กินข้าวสวยแล้วมันเป็นเมนูโปรดของผมเนี่ยปลาจาระเม็ดทอดราดน้ำปลา เฮียไก่ seafood หาดใหญ่ หาดใหญ่นะลงท้องกันครับไป อื้อหือ อื้อหือ ผมพูดเลยนะ ข้อเสียของเมนูนี้อย่างเดียวคือปลาจาระเม็ดเนี่ยมันไซส์เล็ก ไซส์มันเล็กผมอยากจะกินปลาจาระเม็ดยักษ์เนี่ยมีไหม คือมัน มันอร่อยจริง มันอร่อยจริงๆเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมแบบว่า เนี่ย เนี่ยผมกินนะ แล้วเป็นเมนูที่ผมพูดเลยว่าเป็นเมนูที่ผมอะกินบ่อยมากจริงๆอะเด็ดจริงๆอะผมกินต่ออื้อหือ อร่อย หยุดไม่ได้ โอ้ยหยุดไม่ได้อีกแล้วสงสารคือสงสารตากล้อง <laughs> เวลาหยุดไม่ได้เลย รู้อ่ะอืมอืมอืม อืม อืมมันไปเร็วมากมันไปเร็วมากนี่ เจริญอาหารแถวบ้านเล็กเจริญอาหาร
เออ หาข้าวกินดีกว่า
อืม เจ้าของร้านเขามองไปมองมาเนี่ยนะตอนแรกเขาบอกว่าเขากินข้าวแล้วเขามานั่งดูเอิร์ธถ่ายเขาบอกว่าไปละเดี๋ยวไปหาข้าวกินก็ <laughs> เขาหิวนะก็ดูเอิร์ธกินเนี่ยผมบอกให้นะคลิปเอิร์ธนะเหมาะกับการดูตอนกลางคืนนะถ้าวันไหนคุณแบบว่าไม่รู้สึกว่าไม่เจริญอาหารรู้สึกว่าตื่นมามันเงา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 คุณเปิดคลิปเอิร์ธเลยแล้วคุณ ดูเลยตอนกินแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่า หิวนะผมหิว หมดเร็วมาก หมดเร็วมากผมจะแทะก้างให้คุณดูนี่ ผมจะกินก้างให้ดู เวลาผมไปกินร้านและไอเมนูเนี้ยที่ร้านเฮียไก่ที่กรุงเทพอะ ทั้งตัวเนี่ยที่คุณดูคุณได้ทั้งตัวเนี่ย ไม่เหลือนะคือจานเกลี้ยงเพราะผมกินอย่างนี้เลยผมกินดู นี่ไง เป็นไง เป็นไง อือหือเป็นไง เป็นไง ไม่เหลือนี่เขาเรียกกินแบบไม่เหลือหรอ ผมพูดได้เลย พูดได้เลย สดชื่น มันสดชื่น สดชื่นเฉยนะ มีใครหลายคนสงสัยเหลือเกินว่าทำไมเวลาเอิร์ธพูดสดชื่นสดชื่นเนี่ยทำไมตัวมันลอยมันเด้งมันมันเด้งมันเด้งตัวมันลอยมันลอยขนาดนี้ผมจะพูดเลยว่าทำไมเพราะว่าเอิร์ธมีวิชาสดชื่นตัวเบาวิชาสดชื่นตัวเบาคืออะไรเราไม่ต้องไปคิดถึงข้างหลังเราไม่ต้องเอาความเจ็บช้ำข้างหลังไม่ไม่ต้องไปแบกความทุกข์ข้างหลังจนเราก้าวขาไปข้างหน้าไม่ออกเราไม่ต้องกังวลถึงวันข้างหน้าไม่ต้องไปกังวลข้างหน้าจนเราก้าวขาไปไม่ได้เราอยู่ตรงนี้อยู่กับลมหายใจชีวิตของคนเราอะไรสำคัญที่สุดลมหายใจจริงไหมถ้าคุณไม่มีลมหายใจคุณไม่มีชีวิตเพราะฉะนั้นคุณเอา ชีวิตของคุณมาอยู่ที่ลมหายใจอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วอย่างนั้นแหละคุณจะสดชื่นนะเห็นไหมตัวลอยอีกแล้วสดชื่นนะ สดชื่นนะ อ่ะต่ออาหารญี่ปุ่นนะครับมาครับนี่ระบบร้านนี้เขาเขาหมุนเองดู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 คุณดูดิหมุนฟึ่มฟึ่มฟึ่มเอ๊ะเขาหมุนมาถึงผมได้ยังไงเนี่ยอูนางิโร โห เขามาเป็นชั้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 นเออก็กินอ่ะ อืม หอมซอสเทริยากินะอ่ะไปรัวๆต่อ เออทำไงเออก็กินนะสิคุณนี่นี่ นี่เอิร์ธเนี่ยนะเวลากินแต่วาซาบิเดี๋ยวคุณดูดิ เอิร์ธกินอย่างนี้เลยนะวาซาบิเออชอบ อันนี้คุณดูคุณดู แต่ใครหลายคนนะเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าที่ติดตามเอิร์ธมานานที่เห็นเทปไปญี่ปุ่นอ่ะของโปรดเอิร์ธจริงๆอ่ะคืออาหารญี่ปุ่นนี่แหละเอิร์ธชอบกินแซลมอน นี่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  ชอบกินแซลมอนแล้วผมก็ชอบใส่วาซาบิเยอะๆนะ เพราะมันจะขึ้นนะผมชอบขึ้นขึ้นนะ ปลาเนี่ยอาจจะแซลมอนนะแต่ผมอาจจะแซวแต่คุณนะก็ผมว่าแซวแต่คุณก็เพราะผมชอบคุณนะฮะเนี่ยเอาครับแซลมอนลงท้องครับไป แต่ตอนแรกก็จะรีบกลับไปปลาเดี๋ยวเอาแซลมอนอีกชิ้นหนึ่งชอบกิน อืมเอาไปครับลงท้องครับไปอืม อืม ดีอ่ะ สดชื่น <laughs> กินเสร็จแล้วเราก็ต้องเรียกเจ้าของร้านมา คิดเงินเอามาเลยทีละอย่างกุ้งสามตัว
วันนี้เลี้ยงได้ไหม
ไม่เลี้ยงไม่ได้เออ เอาเป็นไรมองหน้าผม เขางง
พอดีไม่ได้คิดตังค์มา
วันนี้ตังต้องคิดอ่ะบอกราคาเลย
อ่ากุ้งสามตัวโล
เท่าไหร่
อ่าพันหกร้อยบาทนะครับผม
พันหกร้อย
อ่าปลาจาระเม็ด อ่าสี่ร้อยแปดสิบ
ปลาจาระเม็ดขาวราด
อ่า
ทอดราดน้ำปลา
ปูม้าสามร้อยหกสิบบาท
อ่าปูม้าสามร้อยหกสิบ
แล้วก็ไออาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
นะครับมีอุนางิโลปลาไหล
อ่า
อ่าสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ
อ่าแซลมอน สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยสิบบาท
ครับผม
บอกว่ามาจากเอิร์ธสดชื่นลด สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทำไมอะลดอยู่แล้ว
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ไงอ่า
อ๋อ นี่ร้านเฮียไก่ seafood เขาบอกว่าถ้ามาจากเอิร์ธสดชื่นคือลด สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมร้านนี้ลดไหมลดเหมือนกันปะ
ใช่ ลดเหมือนกัน
เอาลดเหมือนกันเหรอ นี่ผมบอกว่าผมมาจากเอิร์ธสดชื่นเขาเลยลด สิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย เนี่ยผมต้องบอกนะ ตอนแรกเขาไม่เชื่อว่ามาจากเอิร์ธสดชื่น ผมมาจากเอิร์ธสดชื่นนะ
เออไม่เชื่อตอนแรกไม่เชื่อ
<laughs> เขาจะลดให้ผม สิบเปอร์เซ็นต์นะ ทั้งหมดก็ สองพันเจ็ดร้อยสิบบาท
อืม
อ่ะ นี่ที่ร้านรับบัตรไหม
รับทุกอย่าง
อ่ะรับบัตรนะ
บัตรประชาชนก็รับ
อันนี้บัตรนี้บัตรประชาชนนี่ ตอนนี้ผมใช้บัตรนะแต่ผมปิดป้ายก่อน อันนี้ครับนี่ครับ สองพันเจ็ดร้อยสิบ บาท อ่า กินเสร็จแล้วสดชื่นแล้ว จ่ายตังค์แล้ว ฝากร้านฟรีตามสไตล์เอิร์ธสดชื่นนะครับ เดี๋ยวให้พี่ฝากร้านนะครับ เดี๋ยวเอาไม่เลย ตากล้องบอกให้ใกล้อ่ะใกล้พอยังเอาใกล้ขึ้นเข้าไป อ่ะเชิญครับ ฝากร้านครับพี่ครับ ชื่อร้านอะไรอะไรยังไงเรียบร้อยเลย
ครับ ร้านเอไก่ seafood หาดใหญ่นะครับถนนแสงสีซอยสอง
ครับ
นะครับ เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ด ห้าทุ่มห้าทุ่มนะครับ
อ่า
บ่ายสามครึ่งถึงห้าทุ่มนะครับ
ครับ
เบอร์โทรที่ร้าน ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง นะครับหรือว่าจะโทรตรงเบอร์บอสนะครับ
เบอร์พี่บอสเลยอ่าครับผม
ใช่ครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ นะครับ
คุณเอากระดาษปากกามาเตรียมจดอีกที แล้วคุณไม่ต้องเข้าไปที่หน้าเพจ โทรหาที่เบอร์เพจ ผมไม่ได้ขาย seafood ไม่ได้ขายอาหารทะเล คนที่ขายคือพี่บอส เพราะฉะนั้นพี่บอสบอกอีกทีหนึ่งครับสองเบอร์เลย
ครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง นะครับเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ ครับ
อ่าถ้าคุณอยากกินอะไรอร่อยอร่อยอาหารทะเลสดๆอ่ะที่เขาเหมือนสัญลักษณ์ข้างหน้าเลยที่ว่ามีเรือกอและเป็นเรือแบบหมู่บ้าน
อ่า ใช่
มาส่งวันต่อวัน
แล้วก็
คุณเข้ามาเลยที่ร้านนี้เฮียไก่ seafood หาดใหญ่อ่า
ครับ ถ้ามาทานนอกเวลานะครับเช่นว่ามาทานเที่ยงอะไรเงี้ยครับหรือว่าระบุเวลา
อ่า อ่า
ก็สามารถโทรมาจองล่วงหน้าได้ครับผม
อ๋อเปิดร้านนี้นะครับ
ครับ
เปิดสามบ่ายสามโมงครึ่งถึงห้าทุ่มแต่ถ้าสมมติบางวันน่ะ เราอยากโทรจองอยากเที่ยงอยากจะมาแล้วคุณสามารถโทรหาพี่บอสได้เลย
ใช่
อ่าในในเพจมีไหม
มีใน Google มีครับแล้วก็
ใน Google search ว่า
ก็ร้านเฮียไก่เลย
ร้านเฮียไก่เลยไม่ใช่นะ
เฮียไก่ซีฟู้ด
ร้านเฮียไก่เลยเนี่ยไม่ได้ถ้าคุณไปที่เลยเนี่ย
เฮียไก่ซีฟู้ด อ๋อเลยไม่
ไม่ผมว่าไม่มีเฮียไก่เนี่ยมีสองที่คือราชพฤกษ์และหาดใหญ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเชื่อเจ้าของร้านว่าคุณไป search ร้านเฮียไก่เลย
อ่า
ไม่มี คุณ search ว่าร้านเฮียไก่ seafood หาดใหญ่อ่าหาดใหญ่นะ
หาดใหญ่ ร่อยอย่างฮู้
ร่อยอย่างแรงเออสำหรับวันนี้สวัสดีพี่บอสนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้ขายดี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 นะ ขอให้มีความสุขสดชื่นนะ
ชื่อ
นะครับผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี Earth เนี่ยมีที่หาดใหญ่หรือเปล่า ถ้า เอฟ ซี Earth อยู่หาดใหญ่เนี่ยคุณมาถล่มหน่อยสิ คุณมาถล่มร้านเขาแล้วคุณมาให้เต็มเลยนะคุณบอกว่ามาจากเอิร์ธสดชื่นมาจากเอิร์ธสดชื่นมาจากเอิร์ธสดชื่น ให้คนเนี้ยเขาแบบว่าเฮ้ยเอิร์ธสดชื่นเล่นแล้วไงล่ะเล่นแล้วไงล่ะคนเต็มร้านน่ะคุณทำไม่ได้เหมือนร้านเฮียไก่ที่กรุงเทพสิคุณเอาแบบต่อแถวเลยนะเอาหมดตู้เลยนะหมดตู้เลยนะ โอ้ยเขาโชว์ลีลาครับนี่นะครับพี่บอลนะครับโชว์ลีลาเขาเรียกว่า Dragon Staff หรือกระบองไฟนะครับเขาเล่นอยู่ตรงหน้าร้านเขานี่นี่นี่คุณดูลีลาลีลานี่เขาเล่นอยู่ตรงหน้าร้านที่มีเรือกอและนะครับเรือกอและนี่ก็คือเรือประมงพื้นบ้านที่เขาจำลองมาเพื่อจะสื่อว่า ร้านนี้มีอาหารทะเล seafood สดสดส่งตรงมาจากทะเลทุกวันทุกวันแล้วสดไม่สดคุณดูเจ้าของร้านเขาสดมากดูโอ้โหนี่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 เราจะดูลีลาเข้าไปไฟนี่ นี่
เอา
ถ้าเขาบอกว่าตามมาจากเอิร์ธสดชื่นบอกพี่บอส โชว์ก่อนกินนี้พี่บอสได้ไหม
อ่า ต้องมาเป็นกรุ๊ป
เป็นกรุ๊ปนะ
อ่ามาเป็นกรุ๊ปเล่นได้คนสองคนดูยังไงอ่ะ
อ่า เออถ้าผมมาสั่งกินสองร้อยนี่เล่นให้ผมดูไหม
ใช่ไหมเออ โอ้ ไม่ได้
ไม่ถ้าคุณมาเต็มร้านนี่โชว์ไหม
โชว์
อ่าคุณมาให้เต็มร้านแล้วบอกมาจากเอิร์ธ
ไม่คิดตังค์เลยโชว์ฟรี
เออคุณมาให้เต็มร้านแล้วคุณบอกมาจากเอิร์ธสดชื่น
อ่า
ถ้าเต็มร้านปุ๊บพี่บอสโชว์พี่พูพี่บอสพูดเองนะ พูดเองนะมาเลยมาเลยมาให้เขาโชว์ได้
แน่นอน
ผมไม่ทายงั้นเลยคุณขโมยผมกลับบ้าน
ไม่ได้ขโมยยืมถ่ายถ่ายรูปนิดนึงค่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปทำอะไรยืมถ่ายรูปถ่ายเสร็จยัง เอาถ่ายเสร็จแล้ว คืนนะครับผมบอกให้นะ เอฟ ซี เอิร์ธนะไปไหนไม่เคยถามหาเอิร์ธเลยถามหาแต่คอนโดแล้วก็คอนโดไปถ่ายรูป
ใช่ ถ้าถ้ามีปิ่นโตนี่คือเอิร์ธแน่นอน
เชื่อไหมเนี่ยเขาไม่ขอถ่ายรูปกับผมเลยนะ
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายกับปิ่นโต
ขอถ่ายรูปกับปินโตกลับบ้าน
กลับบ้านเสร็จแล้ว
โอ้มันน่า มันน่าดีใจขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ใครอยากติดตามรายการเอิร์ธสดชื่นนะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube Tagple นะครับ Facebook มีคนติดตามสองล้านฟ้าฟ้าคุณฝ่าไปที่ YouTube ด้วยฝ่าไปคุณไป search เลยเอิร์ธสดชื่นเอิร์ธสดชื่นแล้วคุณก็เข้าไปดูเข้าไปตามคุณลองเข้าไปถล่ม YouTube ผมบ้างสิ YouTube ผมเหงา คุณลองไปถล่มกันหน่อยคุณไปกดติดตาม YouTube กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย